สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ไปเกิดใหม่โดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลยิงจรวดปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ดับสยองคารถและกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มทำลายฐานที่มั่นและจุดยิงจรวดของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินรายงานเข้าเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk ของกองทัพอิสราเอลร่วงตกในฉนวนกาซามีทหารอิสราเอลเสียชีวิต2นายเกิดจากสาเหตุนี้ เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสฮิซบอลเลาะห์อิหร่านและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของกองทัพอิสราเอลและประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อไม่ให้มาโจมตีประชาชนชาวอิสราเอลได้โดยฉากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าได้ทำการโจมตีด้วยโดรนโจมตียิงจรวดใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์นะครับในพื้นที่เมืองเมอันจาบันทางตอนใต้ของเลบานอนเมื่อช่วงเช้าของวันที่ผ่านมานะครับโดยกำหนดเป้าหมายที่เป็นผู้ปฏิบัติการกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์2รายนะครับตามรายงานข่าวโดย1รายเสียชีวิตส่วนคนที่2ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีนะครับและนอกจากนี้กองทัพอิสราเอลยังได้โจมตีเครื่องยิงจรวดของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ในพื้นที่เมืองมาลีมินซึ่งกองทัพอิสราเอลระบุว่าเคยใช้โจมตีอิสราเอลมาแล้วและกองกำลังป้องกันอิสราเอลเสริมว่ามีการโจมตีเครื่องยิงจรวดที่กำลังเตรียมจะยิงใส่ประเทศอิสราเอลนะครับในเมืองราชายาอันฟูกาแต่สุดท้ายก็ถูกกองทัพอิสราเอลตามถล่มไล่ล่าโดยโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลยิงจรวดโจมตีทำลายใส่ไม่ยั้งรวมถึงเครื่องบินรบเทพนะครับทำลายจุดปล่อยจรวดของกองทัพกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ไม่ยั้งจะทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพนิ่งและภาพวิดีโอที่ปรากฏเลยนะครับพี่น้องสามารถปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ได้อย่างน้อย2รายนะครับไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือมัจจุราชในนรกอีกแล้วจากผลกรรมที่ตามสนองฮิซบอลเลาะห์เองที่อยู่ดีว่าดีมาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนนะครับสุดท้ายมาทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นผลงานของเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลที่ได้จัดหนักจัดเต็มตำแหน่งฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์อย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับโดยจากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลเผยว่าเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลได้โจมตีฐานยิงจรวดของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์มากกว่า 30 แห่งและโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ในพื้นที่ประเทศเลบานอนทางตอนใต้เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับโดยการลุกถล่มโจมตีดังกล่าวของเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลนั้นเกิดขึ้น ในเมืองทางตอนใต้ของเลบานอน ในเมืองเจบบาอิน นาคูรา เมืองเดีย เมืองเซยาน เมืองซิปคินนะครับ ถูกทำลายด้วยน้ำมือของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับ ยิงระเบิดเจแดมถล่มโจมตี โดยเฉพาะบริเวณเครื่องยิงจรวดฐานยิงจรวดของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์มากกว่า 30 แห่งรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวกับฮิซบอลเลาะห์นะครับงานนี้ถูกกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีจัดหนักจัดเต็มซัดตึมซัดตึมแบบนี้ไม่เหลือเลยนะครับ ส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีอีกแล้ว เกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่ระเบิดเจแดมของกองทัพอิสราเอลรวมถึงอาวุธหนักต่างๆของกองทัพอิสราเอลหล่นใส่หัวตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ต่างๆเหล่านี้คาดว่างานนี้กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์สูญเสียยุทโธปกรณ์สูญเสียฐานยิงจรวดสูญเสียกำลังพลจำนวนมากแน่นอนนะครับถ้ามีกำลังพลอยู่ในบริเวณนั้นไม่น่ารอดนะครับเพราะว่ายิงได้อย่างแม่นยำมากๆจริงๆนะครับพี่น้องโดยกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าเครื่องยิงจรวดและจุดโจมตีอื่นๆเป็นภัยคุกคามต่อพลเรือนชาวอิสราเอลทำให้กองทัพอิสราเอลได้ใช้หน่วยรั่วข่าวกรองนะครับของกองทัพอิสราเอลชี้พิกัดว่าจุดปล่อยจรวดของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์อยู่ตรงไหนบ้างจึงนำมาสู่การชี้พิกัดที่แม่นยำให้กับกองทัพอากาศอิสราเอลและนำมาสู่การโจมตีที่แม่นยำของกองทัพอากาศอิสราเอลแบบนี้ในที่สุดนะครับซัดตึมซัดตึมแบบนี้ในที่สุดส่งกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์และยุทโธปกรณ์ของฮิซบอลเลาะห์เป็นเศษเหล็กเศษปุ๋ยในพื้นที่ของประเทศเลบานอนทางตอนใต้ต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮิซบอลเลาะห์เองที่อยู่ดีไม่ว่าดีมาช่วยฮามาสเล่นงานประเทศอิสราเอลก่อนสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่งานเข้ากองทัพอิสราเอลอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อได้มีเหตุการณ์ที่เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอิสราเอลรุ่น Black Hawk นะครับของกองทัพอากาศอิสราเอลจากฝูงบิน 123 Desert Bird นะครับได้มีการตกนะครับพี่น้องในค่ำคืนที่ผ่านมาระหว่างการลงจอดที่เมืองราฟาณสถานที่ที่กองพล 162 ปฏิบัติการใกล้กับแกนฟิลาเดลฟีนะครับระหว่างภารกิจอพยพทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากกระสุนปืนโดยผู้โดยสาร2คนบนเฮลิคอปเตอร์เสียชีวิตนะครับและคนอื่นๆได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืน 32 นาทีเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk ของกองทัพอากาศอิสราเอลพร้อมลูกเรือนะครับได้เตรียมลงจอดที่เมืองราฟาเพื่อวัตถุประสงค์ในการอพยพทหารอิสราเอลที่ได้รับบาดเจ็บนะครับจากพื้นที่ในเมืองราฟาเพื่อนำไปรักษาในโรงพยาบาลนะครับแต่งานเข้านะครับก็พลาดนะครับพี่น้องเมื่อกระบวนการลงจอดขั้นสุดท้ายนะครับภายในพื้นที่เมืองราฟานั้นเฮลิคอปเตอร์ตกพื้นโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับตามรายงานข่าวและกองทัพอากาศกล่าวด้วยความมั่นใจสูงว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์ยิงของศัตรูแต่เป็นความผิดพลาดทางเทคนิคหรือความผิดพลาดของมนุษย์นะครับ โดยการตกดังกล่าวส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 2 รายในเฮลิคอปเตอร์นะครับ มี 4 รายได้รับการอพยพเนื่องจากได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ และมีอีก 4 รายได้รับบาดเจ็บปานกลาง และเหล่าผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ และผู้ได้รับบาดเจ็บปานกลางนั้น ถูกนำส่งโรงพยาบาลโซโรคานะครับของประเทศอิสราเอล และเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นทำให้นายพลโทเมอร์บา ผู้บัญชาการกองทัพอากาศนะครับ ได้สั่งการจัดตั้งทีมสอบสวนพิเศษ เพื่อสอบสวนเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ โดยให้ทีมงานเข้าไปที่ฉนวนกาซาตั้งแต่เช้า และเริ่มการสอบสวนนะครับ และกองทัพอิสราเอลนะครับ ก็ได้เปิดเผยรายชื่อทหารของกองทัพอิสราเอล2รายที่เสียชีวิตจากเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกในฉนวนกาซาตอนใต้ ว่าพวกเขานั้นมีชื่อว่าจ่าสิบเอกดาเนียล อัลลูนะครับ อายุ 37 ปีจากเทลอาวีฟ และจ่าสิบเอกทอมอิสชาลอม วัย 38 ปีจากเนตฮาริมนะครับ โดยทั้งคู่ทำหน้าที่ในหน่วยค้นหาและกู้ภัยระดับอีลิท 669 ของกองทัพอากาศอิสราเอล และผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์นี้ได้แก่นักบิน 2 ราย และช่างเครื่องฝูงบิน 123 ของกองทัพอากาศอิสราเอล แพทย์สำรอง 1 ราย และทหารอีก 1 รายจากหน่วย 669 นอกจากนี้ยังมีแพทย์สำรอง 1 ราย และช่างเครื่องอีก 1 ราย ที่ได้รับบาดเจ็บปานกลาง โดยทหารจากกองพันวิศวกรการรบที่ 710 ได้รับบาดเจ็บสาหัสระหว่างการสู้รบที่ราฟา ซึ่งเขากำลังจะได้รับการอพยพโดยเครื่องบิน Black Hawk นะครับเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk แต่ว่ามาตกเสียก่อนนะครับ ตามรายงานข่าวที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้ และก็มีเฮลิคอปเตอร์ลำอื่นนะครับ มารับเขาไปรักษาแทนนะครับพี่น้อง ตามรายงานข่าวของกองทัพอิสราเอล ก็เป็นความสูญเสียของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับ ที่เฮลิคอปเตอร์ Black Hawk ร่วงตกในพื้นที่ฉนวนกาซาในเมืองราฟาจนทำให้มีทหารอิสราเอลเสียชีวิตไป2ราย และบาดเจ็บอีกหลายรายนะครับแอดมินก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งจากการจากไปของพวกเขาในครั้งนี้ด้วยนะครับและต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ